ไปดูสถานการณ์ชายแดนที่บ้านแหลมจันทบุรีนะคะด่านบ้านแหลมจันทบุรีเปิดด่านช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมรับผู้ป่วยฉุกเฉินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริเวชเช้าวันนี้ค่ะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่จันทบุรีสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาได้รับการประสานจากหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาไทยเพื่อขอความอนุเคราะห์ในการอำนวยความสะดวกการผ่านแดนให้กับผู้ป่วยชาวกัมพูชาเพศหญิงชื่อนางภูมิอายุ 46 ปีผู้ป่วยฉุกเฉินไตวายเฉียบพลันมีผู้ร่วมเดินทาง 2 คนณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเพื่อเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริเวชโรงพยาบาลเอกชนนะคะอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นการปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่เพื่อนบ้านเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยความร่วมมืออันดีของหน่วยงานในพื้นที่ชายแดนจันทบุรีค่ะดนุชเดชทองเปรมผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดจันทบุรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน